สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เปิดการอบรมโครงการตามแนวทางโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ที่ศาลาประชาคม เทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการตามแนวทางโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวรายงานว่า โดยนโยบายของรัฐบาลได้จัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแผนเทศบัญญัติปีงบประมาณ 2568 สำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข โดยคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำประชาคม เพื่อให้ได้มติที่ประชุมเลือกทำโครงการตามพระราชดำริชุมชนละ 3 โครงการ ซึ่งชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้เลือกทำโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ได้แก่โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ โครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one และโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก ด้านนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประธานในการเปิดการอบรมกล่าวว่า จากคำกล่าวรายงาน พบว่าโครงการพระราชดำริทั้ง 3 โครงการที่ชุมชนมีมติเลือกจัดทำเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ตรงกับความต้องการของประชาชนในชุมชน หวังว่าการอบรมในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และบรรลุเป้าหมายของโครงการก่อนถ่ายภาพร่วมกันและปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขของชุมชนทั้ง 26 ชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข เงินอุดหนุนทั่วไป สำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขจำนวน 26 ชุมชน ชุมชนละ 20,000 บาท โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแจ้งคณะกรรมการชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้จัดทำโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุขจำนวน 3 โครงการ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งมติที่ประชุมทั้ง 26 ชุมชน ได้จัดทำโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ โครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one รวมถึงโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี แถลงข่าวการจัดแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด อบจ.ลพบุรีคัพ ประจำปี 2568 ชิงเงินรางวัลเกือบ 200,000 บาทค่ะ ณ โรงยิมการวรรณดิต สนามกีฬาพระรามเมศวร ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานแถลงข่าว การจัดแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด อบจ.ลพบุรีคัพ ประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี พร้อมสื่อมวลชนเข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ โดยก่อนการแถลงข่าวมีโชว์ cover dance จากน้องๆเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จากนั้นนางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี นายชวกรศรีเจริญศิลป์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ประธานคณะกรรมการกีฬาและนันทนาการ จ่าสิบเอกยุทธนาศาสตร์กระโทก ตัวแทนผู้ตัดสินกีฬาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ โดยนางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า โครงการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด อบจ.ลพบุรีคัพ ประจำปี 2568 นี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ได้ออกกำลังกาย พัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม และเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้กับประชาชน โดยได้แบ่งประเภทการแข่งขันเป็น 3 รุ่น ได้แก่ รุ่นเยาวชน อายุไม่เกิน 15 ปี ชนะเลิศ ได้เงินบำรุงทีม 30,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้เงินบำรุงทีม 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้เงินบำรุงทีม 15,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้เงินบำรุงทีม 10,000 บาท รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี ชนะเลิศ ได้เงินบำรุงทีม 30,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้เงินบำรุงทีม 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้เงินบำรุงทีม 15,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้เงินบำรุงทีม 10,000 บาท รุ่นประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ชนะเลิศ รับเงินรางวัล 50,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รับเงินรางวัล 40,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รับเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 3 รับเงินรางวัล 20,000 บาท โดยกำหนดเปิดรับสมัครในวันที่ 4 ถึง 24 กรกฎาคม 2568 ในเวลาราชการ ผู้สนใจสามารถติดต่อขอรับใบสมัครได้ที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี หรือที่เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี www.loppao.go.th และยื่นใบสมัครได้ที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี โทร 036-411-404 ต่อ 108 ค่ะ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อชี้แจงนโยบายและแนวทางการจัดการเรียนการสอน แนวทางการปฏิบัติต่างๆของทางโรงเรียนค่ะ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 ทั้งนี้เพื่อชี้แจงนโยบาย และแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี แนวทางการปฏิบัติต่างๆ ของทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน โดยนางมรกตจันทรรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวต้อนรับผู้ปกครอง พร้อมนำเสนอวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยกล่าวว่าในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประกอบด้วยนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 36 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 174 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 125 คน ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นความสำคัญต่อความร่วมมือกันระหว่างบ้านและโรงเรียน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียนรู้ จึงจัดโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียนขึ้น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านและโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และวางแผนร่วมกับทางโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา อบรมเลี้ยงดูบุตรหลานของตนเอง เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายของโรงเรียน เพื่อให้ความรู้ผู้ปกครองในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลาน ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดการศึกษาให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต รอบด้านและครอบคลุม โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะเป็นการจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยการใช้ทรัพยากรในชุมชน เช่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เข้ามาร่วมกับการเรียนรู้ในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้ถึงวิถีชีวิตในชุมชน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อการขับเคลื่อนให้เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยในปีการศึกษา 2568 ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ